เจ๊ เจ๊โหเชี่ยสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม Akai Onna นะครับผมก็จะเป็นยังไง กดไลค์เราไปดูกันได้เลย สตาร์ทครับผม วันที่ 21 เดือน 10 เกิดอะไรขึ้นในวันนี้กันนะ ต้องกลับบ้านแล้ว โอ้ยแถวนี้มืดมากเลย โอเคครับผม อุ๊ย เดี๋ยวนะ อันนั้นใครวะนะทุกคน เหมือนจะมีใครดักอยู่ด้านหน้าเราเดี๋ยวนะ ด้านหลังเราไปได้ไหม เอาเป็นว่า สวัสดีครับ นั่นใช่คนหรือเปล่าน่ะ เหมือนจะเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีแดง อุ๊ย อีกาเต็มเลยทุกคน อุ๊ย สวัสดีครับพี่สาว ฮะ เอาเฮ้ยขยับไม่ได้ทุกคน เป็นเรื่องแล้ว <laughs> เป็นเรื่องแล้ว อุ้ยดูดิทุกคน แม่งเล่นกล้ามมาปะเนี่ย โอ้โหล่ำมากเลย สวัสดีครับพี่ เดี๋ยว แปลกๆแหละ รอยยิ้มโคตรสยอง แม่งหันมายิ้มฉีกปากให้เราทุกคน โอ้โหเจ๊ เรารีบกลับบ้านเลย น่ากลัวชะมัดทุกคน แล้วเราต้องไปทางไหนทางนี้เหมือนจะมีทางบล็อกครับผม ฮะ โอเค คนเมื่อกี้มันอันตรายชะมัดเลย น่ากลัวมากรีบกลับบ้านเร็ว น่ากลัวจริงว่ะเพื่อนเอ้ย โอ้โห ถังขยะตรงนี้ อะไรเนี่ย แมลงวันเต็มเลย เอาเป็นว่ารีบกลับบ้านกันเถอะครับผม ผู้หญิงเมื่อกี้นี่น่าสงสัยมากเลย อุ้ยกระตุกจริง เกิดอะไรขึ้น เอ้ย เฮ้ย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  เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่รู้ครับผม เรารีบกลับบ้านกันก่อนนะ ทางแม่งก็โคตรเปี่ยวเลย โอ้โห ผู้ชายคนเมื่อกี้ก็ทำตัวแปลกๆ เจ๊เมื่อกี้แม่งก็ยิ่งแปลกไปใหญ่ เมืองนี้นี่มันอะไรกันวะเนี่ย โอ๊ย ว่าแต่เมื่อไหร่จะถึงบ้านเราเนี่ยทุกคน มันชักจะไกลไปแล้วนะ อุ้ย ไหน อันนี้หรือเปล่าใช่ไหม อยู่เหมือนจะเป็นชั้นบนสุดครับผม ห้องเกือบสุดท้ายนะครับทุกคน โอเค มา รีบไปกันเร็ว มีใครตามมาหรือเปล่า อุ้ยหันไวไม่ได้ซะด้วย ไปครับผม ไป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  ขึ้นไปไวเลย ไม่น่ามีอะไรนะ ชั้นนี้ล่ะ ไม่มี แล้วชั้นเรามีใครอยู่หรือเปล่า โอเค ทางสะดวกอย่างนี้ก็ค่อยโล่งใจขึ้นมาหน่อย ได้เวลารีบเข้าไปในห้องแล้วครับท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้เราถึงห้องแล้วครับผม เหมือนเราจะอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย อันนี้ห้องอะไรเอ่ย ขอสำรวจแป๊บ อันนี้ห้องน้ำครับผม ฮะ เสียงอะไร เราไม่ได้ปิดทีวีไว้หรอ นี่มันแปลกมากเลยนะ สงสัยฉันคงจะลืมปิดไว้ละ ลืมปิดจริงหรือเปล่า ผมว่าเราไม่น่าอยู่ห้องนี้คนเดียวนะทุกคน เหมือนเราจะออกไปนอกระเบียงไม่ได้ครับทุกคน อุ๊ย เดี๋ยวนะ อะไรแดงๆวะเมื่อกี้ ใช่ไหม ผมน่าจะตาฝาดไปเองมั้งทุกคน ตรงนี้ก็ฮะ โอเคครับทุกคน เรานอนกันดีกว่า ไม่น่าจะมีอะไรนะ เปิดไฟทางเดินไว้หน่อยแล้วกัน วันนี้ฉันเหนื่อยมาก ฉันจะนอนเลยแล้วกัน หวังว่าคืนพรุ่งนี้จะไม่มีอะไรแปลกนะ วันที่ 24 เดือน 10 เหมือนจะตัดภาพมาประมาณ 3 วันนะครับทุกคน ในวันนี้ก็กลับค่ำอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย หวังว่าเราจะไม่เจอผู้หญิงแปลกๆคนนั้นอีกนะทุกคน เอาซะขนลุกเลยผู้หญิงคนเมื่อกี้ อุ้ยมันเปรี่ยวมากเลยอะเปิดไฟได้ไหมเนี่ย เฮ้ย อย่าเด้อ อย่านะ ฮะ ดนตรีแม่งจะมาจะหายอยู่นั่นแหละแม่งเอ้ย โอเค ไปครับผม เดี๋ยวก่อน ฮะ อะไรอ่ะ อุ้ยเสียงเท้าใครวะ หวัดดีครับลุง ฉันคือตำรวจ นายมาทำอะไรที่นี่ในเวลานี้ ผมกำลังจะกลับบ้านครับคุณตำรวจ ในเวลานี้เนี่ยนะ นายดูเป็นคนน่าสงสัยจังเลย แต่เหมือนว่านายจะไม่ได้โกหกนะ แค่ดูจากหน้านายฉันก็รู้แล้ว ว่าแต่ปกตินายผ่านทางนี้ตลอดเลยเหรอ ใช่ผมผ่านทางนี้ตลอดเวลาที่ผมกลับมาจากมหาลัยนะ แล้ว3 วันที่แล้วเธอได้มาที่นี่ไหม ทำไมคุณถึงถามผมอย่างนั้นล่ะ จริงๆแล้ว มีฆาตกรต่อเนื่องเมื่อ3 วันก่อนนะ เหยื่อเป็นคู่สามีภรรยา ผู้กระทำผิดได้สังหารภรรยาของเขาก่อน คนร้ายสังหารสามีของเธอซึ่งกลับมาหลังจากนั้น กล่าวกันว่าศพถูกแทงหลายครั้งและอยู่ในสภาพที่ไม่น่าดูเลย ว่าแต่คุณเห็นคนน่าสงสัยระหว่างกลับบ้านไหม ผมว่าจริงๆเราเห็นอยู่สองคนนะผมว่า เจ๊แม่งก็ดูน่าสงสัยนะไอ้ผู้หญิงชุดแดงเนี่ยแต่ว่า ผู้ชายเนี่ยผมว่าน่าสงสัยกว่า ผมเห็นคนกำลังวิ่งหนี ผู้ชายกำลังวิ่งกันเหรอ บางทีอาจจะเป็นเบาะแสสำคัญเลยทีเดียว ฉันต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมในภายหลัง วันนี้ดึกแล้วดังนั้นกลับบ้านไปซะ อ้าวคิดจะไล่ก็ไล่เลยเหรอเนี่ย โอเคครับเจอกันครับคุณตำรวจอย่างน้อยก็ดีที่เราเจอกับคุณตำ เชี่ย เฮ้ยตำรวจ ตำรวจ <laughs> คุณตำรวจ เสียงอะไรวะกระจกแตกเดี๋ยว ตำรวจจะเพิ่งไป ลุง ลุง ลุงครับผม <laughs> ลุงแม่งเดินอย่างไวเดี๋ยวก็ลุง ลุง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  อ้าวแล้วกูคุยไม่ได้ด้วยไง แม่งเดินหนีเอาได้ เมื่อกี้เราได้ยินเสียงเหมือนกระจกแตกครับทุกคน ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำนะ เอาเป็นว่าเวลานี้มันไม่ปลอดภัยครับผมเรารีบกลับบ้านกันดีกว่าครับทุกคน แทนที่คุณตำรวจจะไปส่งเราแม่งเอ้ย ปล่อยให้เราเดินกลับคนเดียว ขอแค่ไม่เจอเจ๊กับไอ้คนแปลกๆก็พอ โอเคเสียงอุ๊ย เสียงปืนอันนี้ไม่ใช่แล้ว ผมว่าอันนี้มันไม่ใช่แล้วทุกคน เสียงปืนเนี่ยตำรวจควรจะได้ยินแล้วนะ โอเคโอเครีบไปกันเถอะครับ อุ๊ยทำไมมันมืดจังเลยอ่ะ อุ๊ยอ้าว ผมเพิ่งรู้ว่าเปิดไฟได้แม่ง เอ้ยเพิ่งรู้ว่าเปิดไฟได้ครับทุกคนอุ๊ย อีกา ทำไมแถวนี้อีกามันเยอะจังวะ เอาจริงนะผมว่าเราควรย้ายออกว่ะทุกคนอุ๊ย โอ้โหดูดิ แม่งบินวนหอพักเราเลย แถวนี้มันไม่น่าอยู่จริงนะเนี่ยทุกคนไม่รู้ว่าตัวเอกเรามันไปอยู่ได้ไงนะ ย้ายหอเถอะเพื่อนเอ้ยถ้าจะเฮี้ยนขนาดเนี้ย มาห้องเราเกือบสุดท้ายห้องนี้ โอเค อย่างน้อยก็ถึงบ้านแล้วครับผมน่าจะปลอดภัยแล้วนะ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นแถวบ้านฉัน นั่นดิไม่อยากจะไปเดินตามถนนเส้นนั้นอีกแล้ว นั่นไงเพื่อนเห็นด้วยเหมือนกันอีกแล้ว หิวจังเลย ฉันสงสัยว่ามีอะไรอยู่ในตู้เย็นหรือเปล่า เอาจริงนะผมว่าเราควรย้ายวะแม่งถ้าตามหลักความเป็นจริงคือยังจะอยู่อีกเหรอวะเนี่ย แถวนี้แม่งมีแต่คนแปลกๆไหน นี่ไงของกิน หยิบอะไรได้บ้าง หืม ไอ้เชี่ยเอ้ยใครเคาะประตูในเวลานี้เนี่ย ส่องได้ไหม แม่งไม่เห็นจะมีใครเลย อีกแล้วเหมือนพาราโซเชียลเลยทุกคน อ่ะเอาเป็นว่าอย่าไปสนใจครับผมเวฟไปก่อนดีกว่า ในเวลานี้ผมว่าเปิดไฟก่อนดีกว่ามืดเกินไป โอเคได้เวลากินอาหารแล้วครับผม โอ้โห <laughs> อิ่มมากเลย ได้เวลานอนแล้ว อุ้ยแม่งกินแบบโคตรอร่อยอ่ะอร่อยจริงเชื่อแล้วว่าอร่อย โอเคได้เวลานอนครับผม อ้าวทำไมนอนไม่ได้อ่ะ หรือว่าต้องปิดไฟก่อน อ้าวก็นอนไม่ได้อยู่ดีนี่ แล้วคือเราต้องทำยังไงวะทุกคน นอนไม่ได้จริงอะเนี่ย ออกไปสำรวจอะไรก็ไม่ได้เลยแม่งเอ้ย ใครมากดออดเวลานี้ ขอส่องหน่อยสิ อีกแล้วเหรอ ไม่เห็นจะมีใครเลย ฮะเดี๋ยวนะ จี้ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่ามีธุระอะไร ชายใส่ฮู้ด มีอะไรหรือเปล่าครับ คุณเป็นคนล่าออกคนล่าสุดใช่ไหม ใช่ถูกต้อง ว่าแต่คุณคือใคร นี่คุณควรระวังตัวเอาไว้ให้ดีนะ นี่ฉันเคยเห็นผู้หญิงแปลกๆยืนอยู่หน้าประตู 2-3 ครั้งเลยนะ มันน่าขนลุกมากฉันเลยคิดว่าฉันควรจะเล่าให้คุณฟังแค่นั้นแหละเราพบกันใหม่นะ ไอ้เหี้ยเอ้ยผู้หญิงมายืนอยู่หน้าประตูเรา โอ้ยขอบคุณมากครับพี่ชายเอ้ยอะไรอะ โอเคครับผม ดีนะที่มีคนมาเตือน อะไรวะ อีกาเหรอ อีกาชนกับกระจกโอ้โหจะเฮี้ยนไปไหนเนี่ย เหมือนจะมีไอ้ผู้หญิงแปลกๆมาอยู่ตรงหน้าประตูเรานะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแต่เป็น 2-3 ครั้ง ผมว่าอาจจะเป็นเจ๊คนนั้นก็ได้ ว่าแต่เจ๊จะตามเรามาทำไมเนี่ย โอเคได้เวลานอนแล้วครับผม วันที่ 21 เดือน 10 อ้าว เหมือนจะย้อนกลับมาวันแรกนะครับผม มีคนกำลังเดินมาน่าจะเป็นผู้ชายครับผม โทรศัพท์เข้า สวัสดี นี่คุณ วันนี้คุณทำงานล่วงเวลาหรือเปล่า อ้าวเฮ้ย ใช่ ช่วงนี้ฉันยุ่งกับงานมากเลย เดือนนี้กลับบ้านไม่ทันเลย ยิ่งกว่านั้นคุณทำอะไรอยู่ หายากนะเนี่ยที่คุณจะโทรมาหาฉันเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ฉันมีเรื่องสำคัญที่จะเล่าให้คุณฟัง ฉันอยากคุยกับคุณที่บ้าน ดังนั้นกลับบ้านเร็วๆนะ เหมือนว่าภรรยาจะมีเรื่องคุยกับสามีครับผม อย่าบอกนะว่า เป็นคนที่ถูกฆาตกรรม ผมว่าใช่แน่เลยทุกคน วาง โอ้โห เสียงประตูแม่ง อันนี้คือเรารับบทเป็นใครอะ เป็นสามีใช่ไหม กลับมาแล้ว หรือว่าภรรยาของฉันนอนไปแล้วนะ เราสวมบทบาทเป็นสามีครับผม น่าจะคดี เสียงอะไรอะ อ๋อ เสียงนาฬิกาใช่ไหม เรื่องนี้มันต้องมีลับลมคมในครับผม อันนี้ห้องอะไร ปึ๊บ เหมือนจะไม่อยู่ น่าจะอยู่ชั้น2นะ โอเค กลับมาแล้วครับ ได้เวลาไปหาภรรยานะ ว่าแต่อยู่ห้องไหนกัน ห้องนี้ล็อก อันนี้ก็ยังล็อก อ้าว เดี๋ยว ทำไมล็อกทุกห้องอ่ะ แปลกๆนะเนี่ย ฮะ ใครเปิดประตู ผมได้ยินเสียง ใคร อุ้ย เชี่ย รอยเลือด เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มีคนเข้ามาในบ้านเราใช่ไหม แล้วรอยเลือดมันไปทางไหน มันมาที่ห้องนี้ครับทุกคน แป๊บนึงนะ โอเค ใครมันอยู่ที่ห้องเราเนี่ย ในห้องนี้มีคราบเลือดออกมาครับผม ผมว่าเป็นห้องนอนแน่เลย น่าจะเป็นห้องนอนของภรรยาเราปะ ว่าแต่เราต้องเปิดยังไงเนี่ย ใครกันเข้ามาในบ้านเราอย่าให้รู้นะ โอ้โหตรงนี้ก็มีคราบเลือดครับทุกคน ฮะ อุ้ย ใครวิ่งเดี๋ยว ประตูตรงนี้เราไม่ได้ปิดไว้นะ วิหลอนจริงทุกคน เดี๋ยว เปิดได้แล้ว ใครมันล็อกวะเมื่อกี้ ผมว่ามันยังอยู่ ตรงนี้โอ้โหคราบเลือดเยอะกว่าเดิม โอ้โห เต็มเลย อุ้ย ไม่นะ ไม่นะ นี่ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย ชิบหายแล้วทุกคน แล้วคือยังไงอะ ไม่โทรเรียกตำรวจเหรอ มันยังอยู่ที่นี่ครับผม อุ้ย เจ๊ เจ๊โอ้โหเชี่ย เฮ้ยสรุปไอ้ฆาตกรต่อเนื่องคือเจ๊เหรอ แล้วใครมากดออดตอนนี้ ใครมาหาฉันในเวลานี้กันเนี่ย เชี่ยทุกคน เจ๊แม่งอันนี้ใครเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่แหละ ชิบหายแล้วทุกคนเอาไงเนี่ย คือจะไม่มี reaction เลยเหรอ อุ้ยแม่งกดรัวเลยที่เนี่ย เอาไงเอาไงเอาไง ผู้หญิงคนนี้มันบ้าไปแล้ว ฉันต้องโทรหาตำรวจ ยังไงเกิดอะไรขึ้น ตำรวจจะมาในอีก2 นาทีต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้ ต้องทนต่อไปอีก2 นาที ดูเหมือนว่าอุ๊ยเชี่ย ยังไงอะกูว่าแม่งบุกแน่เลย อุ๊ย เดี๋ยว2 นาที2 นาที นั่นไงกูว่าแล้วมันเข้ามาแล้ว ทุกคนครับเงียบ โอ้โห เสียงรองเท้าแตะ <laughs> เสียงรองเท้าส้นสูง เหมือนเจ๊แกจะออกไปแล้วนะ ว่าแต่เราไปทำอะไรให้เจ๊แกวะ ทำไมต้องมาฆ่ากันด้วยเนี่ย คือยังไงต่อ ไปแล้วใช่ไหม ไม่ เหมือนจะเดินกลับมาครับทุกคน แป๊บหนึ่ง เหมือนเดินอยู่กับที่อ่ะ โอเคครับ อีกแค่1 นาทีเท่านั้น ผมว่าเราอยู่ที่นี่กันยาวๆเลยดีกว่า อย่าเพิ่งออกไปเลยอันตราย 3 2 1 วู้โอเค ออกไปได้ยัง อุ้ย อ้าว เอาเจ๊ เรียบร้อยเรารอดแล้วครับผม ผู้หญิงคนนั้นหนีไปก่อนที่ตำรวจจะมาถึง ฉันไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงโจมตีฉัน ผ่านไป1 สัปดาห์แล้วแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ยังไม่ถูกจับเลย ดูเหมือนว่าฉันจะได้ยินเสียงฝีเท้าเหล่านั้นทุกคืน มันน่าขนลุกมากจนฉันตัดสินใจ จะย้ายออกในอนาคต ฉันหวังแค่ว่าเขาจะจับเธอได้ในเร็วๆนี้ ยังไม่โดนจับครับทุกคนเจ๊ ฮะ กูว่ามึงไม่ได้ออกหรอกเพื่อนเอ้ย ได้นอนเน่าอยู่ในนี้แน่นอน นั่นไง <laughs> เจ๊ทะลุประตูได้ ดูกล้ามนั่นดิครับ แม่งสงสัยเจ๊เข้าฟิตเนสมาแน่เลยทุกคน เรียบร้อย ไม่ได้ออกไปไหนแล้วแหละ อ้าว bad end แสดงว่ามี good ending แน่นอนครับผม เดี๋ยวเราไปหา good ending กันนะ การที่เราจะหา good ending ได้นั้น เราจะต้องทำยังไงกันเนี่ยทุกคน โอเค มา ไหน ทำไง ไปครับผมจังหวะนี้วิ่งวิ่งให้ไว ใส่เกียร์หมาไปเลยทุกคน อย่าให้เจ๊มันจับเราได้ ว่าแต่เราจะต้องไปไหนวะเนี่ย ไปไปไปให้ไวให้ไว ไปทางซ้ายแล้วกัน ทางนี้ยังไม่เคยไป ตอนนี้เจ๊อยู่ไหนแล้ววะ มันน่าจะยังอยู่ด้านบนครับทุกคน ไปทางนี้โอเค ไหน อันนี้มีอะไรเอ่ย ฮะ ได้ค้อนมาครับผม อ้าว อย่าบอกนะว่าเจ๊ อย่าให้ผมรู้นะว่าเจ๊อยู่ไหน มา มา กูพวง <laughs> เรียบร้อย เจ๊แม่งนอนไปกับพื้นเลยทุกคน เป็นไง เจอค้อนทอไปทีเดียว ถึงกับไปไม่เป็น โอ้ย ตำรวจมาช่วยเราแล้ว หมดฤทธิ์เลยดิทีเนี้ย อู้ อันนี้ใช่ good ending ไหมทุกคน หลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็มาถึงผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตแล้ว ตำรวจยอมรับการป้องกันตัวของฉันและไม่ถูกจับ ปรากฏว่าฆาตกรที่ฆ่าทั้งคู่ก็คือผู้หญิงคนนั้น เอาง่ายๆครับผม เธอเป็นภรรยาเก่าของสามีที่เสียชีวิตคนนั้นไปนะครับผม ตำรวจคาดเดาว่าเธอก่อเหตุฆาตกรรมด้วยความจงใจ 1 เดือนหลังจากนั้น ฉันก็ย้ายออกและไม่ต้องการที่จะรู้สึกเช่นนั้นอีก จบไปแล้วครับผม อันนี้คือ Good Ending จริงๆด้วย โอ้ รู้สึกโล่งใจมากเลยนะเนี่ย ในที่สุดก็ได้แก้แค้นเจ๊แล้วนะ เจอค้อนทอไปหนึ่งทีถึงกับไปไม่เป็นเลย โอเคครับผมเป็นไงกันบ้าง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยละกัน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกัน อย่าไว้ใจผู้หญิงชุดแดง